โอ้ยเจ็บปอก็เฮ็ดแบบนี้อะ
นี่มันเกิดอีหยังขึ้น
กระปอนะตัวกายอยู่ซื่อกับผักแพทลงสงสัยหึงแพทกับกาย
มันบ่เป็นแบบนั้นเด้กาย พี่หลิวคือว่าแบบนี้ หนูท่านเฮ็ดหยังอยู่
ปอเฮ็ดแม่เป็นพยานได้ ปอผลักแพทล้มบ่พอใจที่มาบ้านเฮา
หึงอีหยังบ่เข้าเรื่องปอ
เธอบ่เชื่อเฮาติกาย
แขกเขามาบ้านควรให้เกียรติต้อนรับบ่แม่นเฮ็ดแบบนี้ ป้าแพทไปนั่งก่อน ปอมากินข้าว
ปอคงไม่อยากกินข้าวร่วมกับแพทดอก เมื่อวานนี้ยังผลักแพทล้มอยู่เลย
หนูบ่ได้เฮ็ดกาย เป็นหยังเธอคือบ่เชื่อเฮาแม่กับพี่หลิวนั่นล่ะแกล้งเฮา
ปอ นี่ปอใส่ร้ายแม่ติ
ก็หนูบ่ได้เฮ็ดหนูว่าความจริง
พอได้แล้วปอ ถ้าบ่กินก็ไปได้แล้ว
พี่หลิวเฮ็ดหยังเนี่ย
นี่ล่ะหน้าที่มึง คนแบบมึงเหมาะกับการล้างจานนี่ล่ะบ่แม่นมาเป็นน้องสะใภ้กู
หนูไปเฮ็ดหยังให้พี่กับแม่ เป็นหยังต้องรังเกียจหนูขนาดนี้
กับคนที่สมควรสิเป็นแฟนกายมันเป็นแพทบ่แม่นมึง
แพทเขาพร้อมทุกอย่างที่เขาสิเป็นลูกสะใภ้กูบ่แม่นมึง ตอนไหนมึงสิเลิกกับกาย
หนูเลิกบ่ได้ดอก จั่งใดหนูก็เลิกกับกายบ่ได้
ปีหยังคือสิเลิกบ่ได้ถ้ายังเห็นแก่ตัวหลายปอ ปล่อยกายมาหาเฮาได้แล้วเธอสิก่อกายกินไปฮอดไส
ไผบอกเธอว่าเฮาเกาะกายกินเฮาบ่เคยเกาะไผกิน
โอ๊ยน้ำหนาจะมึงนี่ติซีปัญญา ถ้าบ่เกาะน้องซ้ายกูกินนะถ้ามึงบ่เลิกกับกายมึงก็ทนอยู่แบบนี้ล่ะจังใดกายเขาก็บ่เข้าข้างมึงดอก ป้าเฮาเป็นนางดีกว่า ปล่อยมันอยู่นี่ล่ะล้างไปเด้อจานนะ
แขกคนพิเศษของเธอกลับไปแล้วติ
ปอ เธอเป็นหยังเนี่ย คือเป็นคนบ่มีเหตุผลแบบนี้ เธอสิมาหึงเฮากับแพทจนทำร้ายเขาแบบนั้นเฮ็ดหยัง เฮาก็บ่ได้คิดอีหยังกับแพทจักหน่อย
แล้วถ้าเขาบอกว่าเขาบ่ได้เฮ็ด เธอสิเชื่อเขาบ่ล่ะกาย เขาเป็นแฟนเธอเด้เธอคือบ่เชื่อเขาแน่
นี่เธอสิบอกว่าแม่กับพี่เฮาตั๋วติ
เออ แล้วเธอสิเชื่อบ่ล่ะ ในเมื่อบ่เชื่อก็บ่ต้องเว้า เธอก็บ่เคยเชื่อเขาอยู่แล้วล่ะ เขาผิดทุกอย่างนั่นล่ะ
ปอ ปอ
เธอนี่เหมาะสมกับการเป็นแม่บ้านอีหลีเนาะ
เธอสิมาหาเรื่องหยังอีก
ความจริงเฮาก็เว้ากันดีๆก็ได้เดะ ถ้าเธอยกกายให้เฮา เฮาสิบ่มาหาเรื่องเธออีก หรือเธออยากได้เงินเท่าใดก็แค่บอกเฮามา
คันคักเนาะถึงกับมาขอซื้อแฟนชาวบ้าน
นี่มันเกินไปแล้วเด้อ มึงมีสิทธิ์อิหยังมาด่ากู
กสิทธิ์ที่ฉันเป็นแฟนกายนี่ล่ะ ผู้หญิงอีหยังหน้าด้านไร้ยางอายอีหลีบ่มีปัญญาหาแฟนเองติ เป็นหยังต้องมาอยากได้แฟนคนอื่น
แล้วมันเป็นหยังก็เห็นบ่แม่นติว่ามีแต่คนอยากให้ฉันคบกับกาย ทั้งแม่ทั้งพี่ไม่ผู้ใดฮักเธอสักคน เธอควรพิจารณาเจ้าของได้แล้ว สิหนีไปไสยังเว้ากันบ่รู้เรื่องเลย เธอต้องเลิกกับกาย
ฉันบ่เลิก ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ ฉันบอกให้ปล่อย
ฉันบอกให้เลิก
ปล่อย
น้องแพทเป็นหยังบ่ลูก
กระปอแม่หนูเว้านำดีๆปอมันมาแกล้งหนู เบิ่งเท้าหนูเปียกผงซักผ้าเบิดเลย
เออหนูบ่ได้ตั้งใจสิแกล้งเด้อ เธอเนี่ยล่ะที่มาจับเขาไว้เอง
อีกแล้วติปอ เฮานึกว่าเฮาบอกเธอไปแล้วเธอสิรู้เรื่อง
แต่เขาไม่ได้ตั้งใจอีหลีเด้กาย
บ่ได้ตั้งใจจังใดเท้าแพทเปียกหมดเลยเนี่ยเซ็ตให้แพทเดี๋ยวนี้ รองเท้าเขาแพงๆเด้รู้บ่
เออ ไปเสร็จเลย
แต่ว่า
บ่มีแต่เสร็จเดี๋ยวนี้
กาย เธอบ่คิดสิเว้าหยังเลยติ
เธอผิดอีหลี เธอก็ต้องเซ็ตนั่นล่ะปอ
ฮะ เธอสิยอมให้เขาก้มหัวเซ็ตเท่าคนอื่นนี่นะ คนอื่นเฮ็ดเขาก็บ่เคยเสียความรู้สึก ซ้ำเธอเฮ็ดเฮาเลยได้กาย เขาเป็นแฟนกันเด้เธอเคยคิดสิปกป้องเขาบ่
ก็เธอผิดแม่ปอ เธอไปให้แพทย์ก่อนเฮ็ดหยัง
เออเจ้าของผิดเองไหม
เขาบอกจากรอบแล้วว่าเขาบ่ได้เฮ็ด เธอเคยเสียเขาบ่ เขาทนบ่ไหวแล้วล่ะ ที่ผ่านมาเขาก็ให้แม่เธอ ให้พี่เธอข่มหัวเขาตลอด ถ้าหากของเขามันยากหลายก็พอซะเขาเลิกกัน
ปอ
ดีๆ เลิกไปเลย คนแบบนี้นะบ่สมควรไปคบกับมันแต่แรกแล้วกาย
น้องไก่หาคนใหม่ดีกว่า
ปอ เรื่องแค่นี้คุยกันได้ เป็นหยังต้องเลิกกันนำ
เธอเป็นแฟนเขา แต่เธอบ่เคยเชื่อเขาเลย เขาบอกอย่างเธอก็บ่เคยเชื่อบ่เคยปกป้อง มีแต่ให้เขาถึกรังแก เขาทนมามากพอแล้ว เขาบ่คุยอีหยังทั้งนั้น เขาเลิกกัน ส่วนธุรกิจ เฮาถือหุ้นหลายกว่าเธอ มันก็ต้องเป็นของเฮาคนเดียว
ธุรกิจอีหยังกาย
คือว่า
กะที่กายมีเงินให้แม่ใช้ซุมื้อเนี่ยก็ย้อนธุรกิจของหนูนี่ล่ะจ้า กายมีหุ้นส่วนกับหนูหน่อยหนึ่ง นี่ล่ะ เหตุผลที่หนูบอกว่าเลิกกับกายบ่ได้ แล้วบ่ต้องห่วงเลยว่าหนูสิมาเกาะกายกิน เพราะหนูบ่เคยขอเงินจากผู้ชายคนนี้แม้แต่บาทเดียว ที่ผ่านมาหนูยอมมาอยู่กับกายยอมให้แม่กับพี่ข่มเหงก็ย้อนว่าหนูฮักกาย แต่ตัดมาที่กายบ่แม้สิเข้าข้างและปกป้องหนูเลยเฮาก็บ่แม่นคนที่สิ้นไร้ไม้ตอเป็นหยังต้องทนนำรังเกียจหนูปานนี้หนูบ่อยู่ก็ได้บ่อยากให้หนูเป็นลูกสะใภ้แม่นบ่เออหนูไปก็ได้ เฮาจบกันเด้อกาย ส่วนเรื่องงานของเฮาก็ตามนั่นน่ะเฮาเป็นหุ้นส่วนใหญ่สุดเฮาไล่เธอออก แต่บ่ต้องห่วง มีเงินชดเชยให้แน่นอน ครอบครัวแฟนแบบนี้ไผสิทนอยู่ได้บ่อยู่ดอก
ปอ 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 นี่แม่กับพี่เฮ็ดหยังลงไปเนี่ย